อีกฝั่งปอทองสวยดีลูกพ่ออย่างเงี้ย สวยๆไปลูกพ่อเออ รักเลยอย่างงี้รักเลยปอทองเออสวยปอแดง โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับนะมาเจอกันนาคินแล้วนะกับเกมต้นไม้ทองของเรานะของค่าย pg นะคุณนะเออ มาวันนี้ทุนที่อ่าหกพันกว่าบาทนะนะ มามาลองหมุนกันดีกว่าเป็ดห้าสิบไปชิวๆไปก่อน อาจจะเร็วๆหน่อยนะครับทุกคน เดี๋ยวชักช้าเดี๋ยวคนดูด่าแล้วนะ คนดูชอบด่าแล้วนะมันช้าจังครับพี่อย่างเงี้ยโอ้โห ไวสุดแล้วครับน้อง ไวไปก็ไม่ดีนะ เดี๋ยวแตกไว ไปถึงไอเนี่ยแตกไวนะเขานะระวังนะผมนะ แตกมาทีเนี่ยเฮ้ยสนั่นปั่นปืนนะคุณนะ <laughs> ขำๆกันไปนะนะอยากเล่นกันไปนะคุณนะก็ถ้าคนไหนสนใจอยากจะเล่นอยากจะตามนะครับผมนะก็กดลิงก์มาตามเล่นได้เลยนะครับผมเออ ผมจะมาหรือเปล่านี่ เรามาหมุนเล่นๆนะวันนี้นะหมุนให้เข้ามันดูจะเข้าหรือเปล่า ปิดห้าสิบด้วยเอา เกลือจัด เกลือจัดอะเกลือจัดจัดอะตอนเนี้ยแต่มันก็ไหลให้พอสมควรอยู่นะไหลขึ้นไหลลงอยู่นะผมนะ <coughs> โอ้ย ก็ถ้าคนไหนที่สนใจอยากเล่นนะครับผมนะก็กดลิงก์ตามได้เลยนะนะช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นฝากแรกรับเลย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะก็สำหรับสมาชิกใหม่นะผมนะบอกว่ามาจากช่องนาคินนะครับผมนะว่ามาจาก YouTube นะครับผมนะเออ รับโบนัสไปเลยบวกฟรี สามเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับใครที่เกิดเดือนนี้นะครับผมนะก็ อ่ารับโปรโมชั่นวันเกิดด้วยนะครับผมนะมีโปรโมชั่นวันเกิดด้วยนะครับผมนะเออคือจะเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกสัปดาห์เลยนะครับผมนะใครได้เล่นเสียแล้วก็ใครได้เล่นไม่ได้นะนะ มีทั้งหมดทุกอย่างเลยนะมีโปรแนะนำเพื่อนด้วยนะบวกไป สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะโอ้โหโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้ไม่มีที่ไหนแล้วนะนะเว็บไซต์ธนาคินเล่นอยู่นะครับผมเนอะไม่ได้ เป็นหน้ามาหรืออะไรนะนะมาแนะนำเฉยๆนะนะสำหรับคนที่ถามเข้ามานะนะเออ <coughs> ไปลองเล่นลองตามกันเอาเองเด้อแต่ตอนนี้คือแบบว่าจัดจัดไม่แตกไม่อะไรเลยตอนนี้ โอ้โหหมุนฟรีแบบ ไม่ให้ลุ้นเลยอะ นาคินหมุนไวหน่อยนะคุณนาเปิดเทอร์โบไว้นะครับผมนะเออโอ้โห ก็ตารางกระจายเกมนี้ก็อย่างเดิมเหมือนเดิมเหมือนทุกเกมของค่าย pg นะครับผมนะก็สามแถวแรกให้เหมือนกันเอ้ยสามแถวแรกเอาสองเหมือนกันก็จะแตกแล้วนะ อ่าเหรียญทอง Y เป็นตัว Y นะผมนะแทนสัญลักษณ์สัญลักษณ์ทุกอย่างเลยนะครับผมนะ scatter เป็นโบนัสนะครับผมนะคืออ่างเปาสีแดงๆนะผมนะเก็บให้ได้สามอันนะผมนะจะเข้าช่วงโบนัสของมันเลยนะครับผมนะเกมนี้ดีตรงที่ว่า มันเก็บตัวคูณไปเรื่อยๆนะนะถ้า อ่ามาเข้าฟรีเกมนะครับผมแล้วก็ถ้านอกฟรีเกมก็จะเพิ่มตัวคูณไปทีละหนึ่ง สอง สามแล้วก็ห้านะนะ จะคูณไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนะเออ bet ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทนะคุณนะเออไม่มีการทำทุนใดทั้งสิ้นนะครับผมนะเว็บไซต์นายที่เล่นอยู่นะ ที่มาเล่นอยู่ก็นี่แหละเพราะแบบนี้แหละมันโปรเยอะแล้วก็ไม่ทำ turn ด้วยนะผมนะเยอะแยะไปหมดนะผมนะโอ้โห อะไรที่ผิดพลาดนะผมนะก็ไปถามแอดมินได้เลยว่าควรทำยังไงนะผมนะแอดมินมี มีช่วง bonus time ด้วยนะครับผมนะช่วงไหนแตกช่วงไหนไม่แตกแล้วนะวันนี้นักเรียนเล่นตอนประมาณอ่าสิบเอ็ดโมงเช้านะตอนนี้นะนะไปลองดูว่า <coughs> มันจะแตกหรือเปล่าเอ่ยสิบเอ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงนะผมนะ ช่วงนี้มันจะหมุนเข้าหรือเปล่านะน่าจะเข้ายากอยู่มั้งช่วงนี้นะนะแต่ช่วงที่มันแตกดีก็คือกลางคืนนะนะลองไปสมัครเล่นกลางคืนก็ได้นะครับผมหรือว่าใครสนใจที่ เล่นตอนเช้าอยู่แล้วก็เออลองไปเล่นดูก่อนก็ได้นะครับผมนะเออ แล้วแต่ดวงไว้แล้วแต่กรรมแหละเออนั่นแหละ แต่ นักคิดเล่นช่วงเที่ยงบ่ายๆมาเข้าดีนะโอ้ย มาคุยไม่เลยเพื่อนเข้าแล้วเหรอ ฮะ ใช่ป่ะ สวยดิเงี้ยโอ้โหเหลือสามพันสี่มาคุยไปหน่อยขอโทษทีเพื่อน จะหมดหรือเปล่าน่ะโอ้โหว่าโดนดอกเดียวหมดเลย ใจเย็นดิครับอย่าเพิ่งหมดดิครับใจคอไม่ดีเออเก็บตัวคูณไปก่อน ก็การหมุนโบนัสนะผมนะจะรีทุกๆหนึ่งถ้าไม่ใช่รีทุกๆหนึ่งช่องนะผมนะถ้าอักษรที่อักษรหรือว่าคูณสองคูณสามคูณสี่เนี่ยมันเข้ามาในช่องหรือว่าอั่งเปาอั่งเปาแดงอั่งเปาทองเนี่ยฮะเข้ามาในช่องเนี้ยมันก็จะรีอ่าสีทองด้านล่างเห็นไหมสามอันอ่ะ มันก็จะรีเป็นสามหมุนอีกรอบหนึ่งนะแต่ถ้าสามหมุนอะเราหมุนไม่เข้าเลยนะนะมันก็จะจบฟีเจอร์นะนะอั่งเปาสีนี้ก็คือสีแดงๆก็คือมันจะคูณทุกตัวอักษรที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนะครับผมนะถ้าเก็บอั่งเปาสีแดงครบสามอันนะนะก็จะบวกจะบวกก็จะกลายเป็นอั่งเปาสีทองนะซึ่งอั่งเปาสีทองเนี่ย มันจะบวก ตัวคูณอะ ทั้งหมดในช่องอะทุกๆหนึ่งหมุนเลยนะทุกๆหนึ่งหมุนเลยนะครับผมนะ แต่ว่าถ้าอั่งเปาทองเข้าเลยนะผมนะก็จะ ขึ้นไปเลยนะขึ้นไปติดบนต้นไม้เลยนะไม่ต้องเก็บอั่งเปาสีแดงนะครับผมเข้าใจปะหวังว่าทุกคนคงเข้าใจเนาะเออ ไปลองดูลองเล่นกันดูได้นะยังไม่เข้าใจนะผมนะเออ แก้วขึ้นมาเยอะเออยกแก้วขึ้นมา เฮ้ย มาเราลุ้นกันเพื่อนว่าดอกนี้จะแตกหรือเปล่า โอ้ย น้องใจเย็นอย่าเพิ่งหมดโอ้ยโนจะหมดละ นึกว่าจะหมดแล้วนะเมื่อกี้นะ ใจเย็นดิครับใจเย็นดิครับเข้าหน่อยดอกนี้ต้องเข้านะต้องเข้าเข้านะไม่เข้าได้ใจหายไม่เข้าได้ใจหายอ่างเปามาอย่างนี้ก่อน อ่างเปามาอย่างนี้ก่อนเห็นไหมมันจะบวกตัวคูณทั้งหมดเลยนะอ่างเปาสีแดงอ่ะแต่มันจะบวกรอบเดียวนะแต่ถ้าเป็นอ่างเปาสีแดงอ่ะจะบวกทุกรอบเลยของการหมุนอ่ะโคตรดี สวยรีบไปก่อนรีบไปก่อนรีบไปก่อน ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น อ่างเปาใหม่สักดอกดิน้อง โอ้โหหมุนท้ายใจเขาไม่ดี โอ้ยังมาอยู่อ่ะ ใจเย็นน้องใจคอพี่ไม่ดี โอ้โห ตอนนี้ต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วแหละสักดอกหนึ่งอะต้องมาแล้วแหละดอกหนึ่งอะโอ้โห เอาปอทองโอ้โหยังเลี้ยอยู่ยังเลี้ยอยู่ยังเลี้ยอยู่ ยังเลี้ยอยู่ โอ้ย ใจพี่เสียวอย่างนี้ใจคอไม่ดีนะน้องโอ้โหเบาแก ดอกสุดท้ายยังไงหมดเลยหรือเปล่าโอ้ยยังไม่หมดว่ะ ยังไม่หมดว่ะ นะหมุนนานอย่างนี้ละอ่างเปามาอ่างเปาทองมาแรกๆนี่คือแบบสุดจัดอะเออบอกไปก่อนตัวคุณบอกทั้งช่องบอกทั้งแผงไป ขาดอ่างเปาอีกสีแดงอีกอันหนึ่งนะคุณนะจะกลายเป็นสีทองนะคุณนะจะรวมกันเป็นสีทองนะเออ ดีอยู่นะทำไปเล่น หมุนเหลืออยู่เหลืออยู่ใจเย็นใจเย็น เออรีไปก่อนโอ้โหโคตรเยอะ โคตรเยอะโคตรเยอะโอ้โหเสียดาย โอ้โหหมุนท้ายยังไงหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย ดูทรงน่าจะหมดหรือเปล่าเออหมดจริงด้วยว่ะนู่นน่ะเสียดายจัดเลยโอ้ คูณไปก่อนสามสิบเก้าไม่น่าจะคุ้มดอกนี้นะ คุ้มหรือเปล่าวะเออไม่คุ้มว่ะ อืม ลดเบ็ดแล้วกันซื้อไปสองพันสองห้าสิบแล้วกันเอา ใส่สุดใส่สุดใส่สุด ขออ่างเปาทองมาแรกๆเลยได้ไหม อ่างเปาทองมาแรกๆเลยได้ไหมน้องไม่เอาตกคูณแล้วเหนื่อยเบื่อ อยากเห็นอ่างเปาทองอะครับอยากเห็นอ่างเปาทองอะครับ ได้ได้หรือเปล่าโอ้โหคูณอีกแล้ว อ่างเปาทองอันเดียวเองเออสวยโอ้โหอ่างเปาทองอ่างเปาทองเข้าเห็นไหมทุกคน ดูนะรอดูนะรอดูนะมันจะบวกทุกๆรอบเลยรอดู นี่อ่ะนี่อ่ะนี่ไงบอกทุกรอบเลยบอกเลย ยิ่งไอ้สี่เหลี่ยมๆเยอะๆอ่ะตัวคูณเยอะๆในช่องอ่ะคือแบบสุดอ่ะ แล้วมันรีสปินเรื่อยๆนี่หืมถ้ามีอย่างสองตัวสามตัวขึ้นนะบอกเลยบันเทิงแน่ ถ้ามีสองตัวสามตัวขึ้นนะแล้วบอกเลยบันเทิงแน่ มีแค่ตัวเดียวเอ้ยเอ้ยสองตัวว่ะเฮ้ยมาว่ะ มาว่ะมาว่ะเอาแล้วว่ะนี่ไงบอกทีละสองอ่ะบอกทีละสองอ่ะเอาดิ ไม่แตกกูจะว่าไงละขอให้แค่หมุนฟรีเรื่อยๆอ่ะขอแค่หมุนฟรีเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยมาดิ ดอกเนี้ยห้ามพลาดดอกเนี้ยห้ามพลาดต้องบอกฟรีก่อนโอ้โหเอาละว่ะเสียใจวูบวาบเสียใจวูบวาบหมุนสุดท้าย หรือจะรีให้หรือเปล่าจะรีไปสามหรือเปล่าหรือจะหมดเลยโอ้ยยังรีให้ว่ะเอาว่ะเอาว่ะบอกเรื่อยๆเดี๋ยวครับผมอย่างงี้นะ เอาอย่างงี้นะ เฮ้ยเอาดิ แล้ว bet สามสิบซื้อ bet สามสิบด้วยเอาซื้อ bet สามสิบด้วยเอายังไงเอ่ย มาดิให้มันรู้ไปไข่ไปไข่ให้มันรู้ใครไข่เป็นไข่ไผ่เป็นไผ่นะ มาดิ อืมหมุนสุดท้ายท้ายสุดหรือเปล่า หรือว่าจะรีต่อผมว่าต้องรีต่อเลยแหละดอกเนี้ย ต้องรีต่อแล้วอ่างเปาแดงขึ้นมาอีกอ่างเปาแดงบวกมาอีกโอ้โหเอาดิเอาดิสุดไม่สุดก็ดูคลิปนี้แล้วกันเอา ถ้าอ่างเปาทองมาอีกสักอันนี่นะบอกเลย บันเทิงอ่ะ อ่างเปาเดเอ้ยอ่างเปาทอง อะไรก็ได้อะตอนเนี้ยขอให้มันรีสปินเรื่อยๆอ่ะ ขอแค่นี้พออ่ะไม่ขออะไรเยอะ โอ้ยมาอีกว่ะอ่างเปาทองสวยดีลูกพ่ออย่างเงี้ย สวยๆไปลูกพ่อเออ รักเลยอย่างนี้รักเลยอังเปาทองเออสวยอังเปาแดง อังเปาแดงอังเปาทอง มีหมดทุกอย่างมีหมดทุกอย่างเลยตอนนี้อ่ะมีหมดทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวแต่ตัวคุณเยอะๆแค่นั้นแหละขอแค่นั้นแหละ โอ้ยหมุนสุดท้ายใจคอไม่ดีละ หมุนสุดท้ายใจคอเริ่มไม่ดีละ รอดูรอลุ้นเพื่อน รอลุ้นเพื่อน โอ้โหพลาดตามเคยนะนะไม่เป็นไรคนบวกขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละดูที่ว่าเราจะบวกเท่าไหร่เราจะติดตัวคูณเท่าไหร่นะนะ อุ้ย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 สามร้อยว่ะโอ้โหสามร้อยยี่สิบดอกนี้ไป ไปโอ้โห เอาดินหกเอ้ยเก้าพันหกเลิกแล้วนะไว้เจอกันในคลิปหน้าเลยคนนะชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน
បាក់បាក់វងបាក់វងស្រីស្រីរំលបោតរងវងខ្លាំងពេកជុំបាត់ខាងក្នុង។